แล้วเดี๋ยวนี้แกจะไปไหนกันต่อ
มิว มิวเลิกงานแล้วใช่ไหมอ่ะ วันนี้เราไปกินชาบูกัน ป่ะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ชอบนั่งรถมอเตอร์ไซค์
สองคนนี้เขาเพื่อนมิวใช่ไหมอ่ะขอโทษนะครับ นี่ครับการ์ดเชิญ นี่ครับพอดีว่าช่วงเดือนหน้าครับผมกับมิวเราจะมั่นกันแล้วนะครับเชิญทุกคนเลยนะครับ
มิว ผมเลิกกับแฟนแล้วอะ ไปนั่งรถเป็นเพื่อนหน่อยสิ
ฉันไม่เล่นกับคุณนะฉันไม่ตลกด้วยเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิด เราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนมิว ไม่ว่าผมจะทำดีกับคุณขนาดไหนอ่ะ ผมก็สู้แฟนเก่าคุณไม่ได้เลยใช่ปะ
หยุดพูดได้แล้ว ก่อนที่คุณจะเป็นแฟนเก่าซะเอง
ผู้หญิงที่ไม่ได้รักคุณ ถึงจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่มีความหมาย เพราะยังไง เขาก็ไม่ได้รักคุณอยู่ดี
มิวมิวมิวเดี๋ยวก่อน ทำไมมิวถึงให้เขาไปส่งทำไมไม่ให้เจไปส่งอ่ะ เขาน่าไว้ใจซะที่ไหนกันน่ะ แล้วเจจะมั่นใจได้ไงว่ามิวจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยอ่ะมิว
ก็ยอดเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเขาเสียใจอยู่ ฉันก็แค่ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาแค่นั้นเองหยุดคิดสกปรกเลยนะ เราก็แค่เพื่อนกันอะ ใจกว้างหน่อยดิ
มิวแต่ว่าเจเป็นห่วงมิวนี่
ในใจของเขา ผม เทียบกับแฟนเก่าของเขาไม่ได้เลยสักนิด
เออนี่มิว อาทิตย์หน้ามีคอนเสิร์ตของวงดูไว้ แกได้บัตรยัง
ได้แล้วสิ ยอดเขาซื้อให้ฉันน่ะ แล้วฉันว่าวันหยุดเนี้ยสักสองสามวันฉันจะไปเที่ยวกับเขา
นี่แกติดต่อกับแฟนเก่าอะได้บอกเจบ้างไหมเนี่ย
จะบอกทำไมอ่ะยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อยฉันจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของฉันปะ ไปได้แล้ว
ความรู้สึกทั้งหมดของผม เขาไม่เคยสนใจแม้แต่น้อย
มิว ทำไมมิวถึงกลับเช้ามืดเลยอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
กลิ่นเหล้าหึงเลย นี่มิวไปดื่มกับแฟนเก่ามาใช่ไหมอ่ะ
ก็เขาเสียใจอยู่ ฉันก็แค่อยู่ปลอบเขา ไม่ได้เหรอ แล้วคุณเป็นอะไร ทำไมชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาจังเลย งั้นฉันขอถามหน่อยสิ ว่าเงินในบัญชีคุณเนี่ย เทียบเขาได้ไหม
มิว แต่ว่าอีกไม่กี่เดือนเราก็แต่งงานกันแล้วอะ และไอ้การที่มิวทำแบบเนี้ยมิวไม่คิดบ้าง
แล้วไงอ่ะ คุณดูสภาพตัวเองสิ ดูหน้าสิ ดูไม่ได้เลยอ่ะ โชคดีแค่ไหนแล้วอ่ะที่ฉันยอมคบกับคุณ อายุแค่ยี่สิบหก แต่สภาพเป็นกับคนอายุสี่สิบ แล้วยังคิดจะแต่งงานกับฉันอีกเหรอ ช่างเหอะ ฉันว่าเราห่างกันสักพักดีกว่า แล้วถ้าคิดว่าดูแลฉันได้เมื่อไหร่ ค่อยว่ากัน
มิว
ยิ่งผมใส่ใจเขามากเท่าไหร่ มันก็เหมือนก้าวก่ายชีวิตเขามากจนเกินไป ช่างน่าตลกจริงๆ
เลิกกันไปแล้วอ่ะมันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกนะเว้ย ผู้ชายกับผู้ชายมันดูออก
แต่ทุกคนเขาก็มีอดีตกันทั้งนั้นน่ะ
มึงรับอดีตของเขาได้อะแต่มึงรับได้จริงเหรอวะที่เขาอยู่กับแฟนเก่าโดยที่เขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลยอะ ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมึงต้องการมันจริงเหรอวะ สิ่งที่มึงต้องทำตอนเนี้ยคือให้เวลากับตัวเอง ดูแลตัวเองหันกลับมารักตัวเองบ้าง ถือว่ากูขอ กูเอาน้ำก่อนนะ
ประโยคนั้นของเพื่อนผม มันทำให้ผมมีสติขึ้นมาทันที สิ่งที่เพื่อนผมพูดในวันนั้น ทำให้ผมกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น แค่เพียงตัวของผมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การใช้ชีวิต ก็จะดีขึ้นเช่นกัน
มันเป็นใครอะแล้วที่ผ่านมาคืออะไรวะ
เขาเป็นแฟนผม เรื่องของเรามันจบไปนานแล้ว ทำความเข้าใจไว้ด้วย
อ๋อ ดูดีขึ้นปะเนี่ยคิดได้แล้วดิมึงอะ
ก็เพราะว่าคำพูดของมึงวันนั้นไง ดูแลตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้น กูก็เลยมีทุกวันนี้ไง
เจ เจจริงๆด้วยอ่ะ ไม่เจอกันไม่กี่เดือนเจดูดีมากเลยนะ อ๋อแล้วเรื่องแต่งงานอ่ะค่าสินสอดเจหาครบหรือยังถ้ายังไม่ครบอ่ะฉันลดให้ได้นะ
แต่งงานเหรอ ก็ก็ดีนะ แต่ เราเลิกกันไปแล้วนี่ มิวเลิกเล่นตลกนะ แล้วต่อไปนี้อ่ะมิวจะไปทานข้าว หรือว่าจะไปสังสรรค์ หรือว่าจะไปทำอะไรกับใครเนี่ย เจไม่ได้สนใจอะไรในตัวมิวแล้วนะ มิวกลับไปอยู่กับแฟนเก่าเถอะ
เออคือ ตอนนั้นฉันคิดน้อยไปหน่อยอ่ะ แล้วเจจะไปยึดติดกับคนเก่าทำไมอ่ะ
เจเนี่ยนะยึดติดกับแฟนเก่า มิวถามตัวเองดีกว่า ถ้างั้นเจบอกให้ก็ได้ มิวต่างหากล่ะ ที่ยึดติดกับแฟนเก่า เจรับได้ทุกอย่างที่มิวเป็นแม้กระทั่งอดีตของมิว แต่สิ่งที่เจรับไม่ได้เลยก็คือ มิวจมปักอยู่กับอดีต ใช้ชีวิตอยู่กับอดีต จูน ไปเถอะ
ไปไปไหนอ่ะ
ลืมบอกไปเลยอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ มิวเหมาะกับแฟนเก่ามิวดีนะ มิวดูสารรูปเจสิ เจดูไม่เหมาะกับมิวเลยสักนิดอ่ะ คนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นแหละ ถึงจะเหมาะสมกันที่สุด จริงไหม ไปเถอะ ไปก่อนนะ ในเมื่อยอมทำทุกอย่างแล้ว มันไม่มีอะไรดีขึ้น ก็หันกลับมาสนใจตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วชีวิตก็จะมีความสุข